สวัสดีครับ วันนี้คุณนายแม่ นางพามาเที่ยวที่วัด fukuoka วัดที่มีพระนอนนะใครมาจับเท้าก็จะเฮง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  ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นะครับ นางบอกว่า มาถึง fukuoka แล้วต้องมาจับพระจะมาไหว้พระมาจับเท้าพระพระนอนใช่ไหมคุณ ใช่ไหมคุณนาย คุณนายบอกฮะ ใช่ไหมคุณนาย ใช่ไหม เออ วันนี้กัวเนี้ยว นางพามาเดินอีกแล้วนะครับ นางนี่ชอบเดินนางปีม้าผมปีลิง นางปีม้านี่ ม้านี่ไปทุกที่เลย ไปจนขาผมเดี้ยงเลย ตอนนี้ก็ขาดีขึ้น ขาดีขึ้นก็ นางก็พามา <laughs> เที่ยวต่อ นาง คุณนายแม่ ไปถึงไหนแล้วเนี่ย สถานที่นี้เก่าแก่เลย ต้องแท็บก่อนนะเพื่อน แท็บเสร็จก็ออกได้ นี่คือ เอาคุณเปีย เอาคัด มาถึงแล้วนะครับ คนเข้าถ่ายรูปกันเต็มเลย
เนี่ยเดิน เดินใช่ไหม
ฮะ
เดินนะ
ฮะ
เดินนะ
ค่อยๆเดินนะ
นี่ไงเดินเขาเดิน อยู่ข้างบนเนี่ย
อยู่ข้างบนเหรอ
ฟันนั่นน่ะ
โอเคค่อยๆเดินแล้วกันนะ ถือว่าเรามา โมทนาสาธุ ได้บุญได้บุญใหญ่นะครับสาธุ คุณเบียร์พนมมือสาธุ พนมมือสาธุ โอเค <coughs> พระนอนนะที่ fukuoka ความ มหัศจรรย์ ในตำนาน จะต้องมากราบไหว้ครั้งหนึ่งบางคนกราบไหว้แล้วก็จะถึง fukuoka คุณเปียหมวกอ่ะ
ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ
เข้ามาถึงนี่เจอเลยครับบ้าน สไตล์เรียวกัง นะฮะสวยงามครับอากาศดีครับวันนี้เพราะว่าเขา บอกว่าฝนตกนะครับ คุณนายแม่ไปที่ไหนเนี่ยฟ้าใสฟ้าเปิดโอ้โห บุญญาธิการสูง โอ้ข้างในสวยว่ะคุณเปียเนี่ย โอ้มีแม่น้ำด้วยโอ้โหแม่น้ำใสสวยเลยเฮ้ยคุณเปียมาถ่ายตรงนี้ดีกว่ามาเข้ามาทางนี้มา นี่ โอ้โห น้ำใสแจ๋วเลยว่ะ ลงไปว่ายน้ำได้ไหม ลงไปเล่นน้ำได้ไหม เฮ้ย มันมีดอกอะไรอย่างนี้เนี่ย สีแดงปัดเลยเนี่ย คล้ายๆกับชมพู่นะ กินได้ป่ะเนี่ย ดูดิ สวยเลย อ๋อ นี่ที่เคาะกระดิ่งในตำนาน เฮ้ย คุณเปีย มันมีไม้เคาะด้วยนะ เดี๋ยวลองเคาะดูดิ เฮ้ยมันปกติมันมีไม้เคาะด้วยนะ ไม้ไม่รู้หายไปไหน ฮะ โอ้ยปวดมือแล้ว สวยงามครับ เมื่อคืนนี่ถ่ายจน memory เต็มเครื่องเลย จะถ่ายอีกบอกเฮ้ย คุณเต็มแล้วนะ ผมก็เลยต้องรีบโหลดเข้า TikTok TikTok นี่ผมมีคลิปเพียบเลย เพราะว่าเราถ่ายปั๊บเราไม่เก็บเอาไว้ ตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะ ของดีเมือง fukuoka คุณเปีย อันนี้เป็นบ๊วยนะเนี่ย โอ้โห อร่อยเลยคุณเปีย เนี่ย ผมกินที่โรงแรม เนี่ย ที่คุณกินเนี่ย
เดี๋ยวลุง
อร่อยอยู่นะ บ๊วย เดี๋ยวเราค่อยแวะมานะ ฮะ
อันนั้นเนาะฝั่งนี้ หรือว่าฝั่งนี้เหมือนกับ ฝั่งไหนกันแน่เนี่ย
ฮะ <laughs> ฝั่งไหน
ฝั่งข้างบน
ระวังรถ ระวังรถ
ข้างบนนี่มีคนเดินป่ะ
เหรอ อากาศดีมาก อันนี้อาหารการกินอีกแล้ว โอ้ คุณปีสวยเนี่ย เข้าไปถ่ายหน่อยไป
เดี๋ยวก็ให้ลงมา
ฮะ
ไปให้ถึงที่ก่อน
ไปถึงที่ก่อน <laughs> เออ สวย ผมชอบเก็บเป็นวิดีโอนะ ผมจะไม่ชอบเก็บเป็นรูปถ่าย คุณเปียนี่เขาชอบเป็นรูปถ่ายนะ คุณเปียนี่ชอบเป็นรูปถ่าย ฮะ
ถ้าคุณนู่นในโบสถ์
ฮะ เออ ตรงนี้ก็สวยว่ะ คุณเปียเอากล้องมา stand แล้วก็เซลถ่ายไหม เอาไหม
งั้นถ่ายวิดีโอเดี๋ยวค่อยขาลง
ของขายที่ระลึกฮะ ของขายที่ระลึกไอ้ยา สภาพดีมากสวยมากครับต้องมานะฮะเพื่อนๆใครมา fukuoka อะ
Not go over 3 meters, 3 minutes.
โอเค โอ้น้ำอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะผมไม่รู้เป็นไรผมชอบน้ำนะเห็นน้ำแล้ว พุ่งเข้าใส่เลย อ๋อคุณเปีย มา รูปท้อง อุดมสมบูรณ์ ผมเอารอบนอกนะไม่เอาตรงกลางเอารอบนอกนี่ขยายใหญ่เลยอ่ะจับละสาธุ คุณเปีย จับเนี่ยจับรอบๆนะนี่ คุณเปีย จับรอบๆตรงนี้นะจับตรงนี้นะ มาจับหน่อยนึงมา ไปเร็ว รอบๆไม่ใช่ข้างต้องไม่ ถูกต้องพอละ อย่า <laughs> สวยสวย นี่ก็บรรยากาศก็ตามนี้นะครับ ผมชอบเล่นเป็นวิดีโอ ภาพนี่มีเยอะละ วันนี้อากาศเป็นใจฮะฟ้าเปิด เอ้ย คุณเปียน่าจะถ่ายรูปตรงนี้ว่ะ จับกล้องถ่ายรูป สวยงามเลย มีปลาป่ะ อันนี้มันน้ำจากภูเขาป่ะเนี่ย โอ้ตรงนั้นเดินได้อีกนะข้างบนเนี่ย เอาจับรูปใส่ตรงนั้นนะแล้วก็ถ่ายเข้ามา อย่า โอ้มีปลาด้วยเนาะคุณเปีย โอ้โห ดูดิตัวเบ้อเร่อเลยเอามือกวักคุณเอามือกวักด้วยดิ
เดี๋ยวฉันลำบากกับเขาไม่เอานะ
โอ้สวยจริงแล้ว น้ำน่ามาจากภูเขานะ
เป็นจุดเป็นจุดที่เขาไม่ให้ถ่ายแป๊ะ
ฮะ
เป็นจุดเป็นจุดที่ไม่ให้ถ่าย
อืม
เป็นแค่วัดเป็นพระคุณแจ๊คถ้าเป็นพระคุณห้ามถ่าย
อืม สวยงามฮะ
ถ่ายรูปกัน